สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าใหม่นะคะ แบรนด์ Luminox ซีรีส์ PACIFIC Diver Chronograph ซีรีส์นี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมหาสมุทรแปซิฟิก ที่เป็นจุดมุ่งหมายของนักดำน้ำทั่วโลก คุณสมบัติจุดเด่นด้วยฟังก์ชัน Chronograph เพื่อคนรักกิจกรรมทางน้ำ ที่จะช่วยให้ทุกเวลาแห่งการผจญภัยเป็นไปได้อย่างแม่นยำค่ะ ซีรีส์นี้ออกแบบมาเพื่อฉลองให้กับวัน Ocean Day ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ค่ะ จุดเด่นของแบรนด์ Luminox ที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือพรายน้ำที่นำแคปซูลแก้วขนาดเล็กบรรจุแก๊สทริเทียม เพื่อให้การเรืองแสงในที่มืดได้อย่างชัดเจน โดยไม่ต้องอาศัยการชาร์จพลังงานจากแสงอาทิตย์เลยค่ะ
เรามาเริ่มที่รหัสแรกเลยนะคะ XS สามหนึ่งสี่หนึ่ง บี โอ นะคะ สำหรับรหัสนี้นะคะ จะมาในตัวเรือนสีดำนะคะ ขอบหน้าปัดสีดำ และด้านในหน้าปัดสีดำนะคะ เรามาดูที่รหัสที่สองนะคะ XS สามหนึ่งสี่สอง สำหรับรหัสนี้นะคะ จะมาในตัวเรือนสแตนเลส สายสแตนเลส สีเงินนะคะ ขอบหน้าปัดสีดำ ด้านในหน้าปัดสีดำนะคะ และในส่วนของรหัสที่สามนะคะ XS สามหนึ่งสี่สาม รหัสนี้นะคะ จะมาในตัวเรือนสีเงินนะคะ ขอบหน้าปัดสีดำ ด้านในหน้าปัดสีดำ ขอบหน้าปัดด้านในจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งทำมาให้เข้ากับตัวสายนะคะ ตัวสายจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ เรามาดูในส่วนของรหัสสุดท้ายนะคะ XS สามหนึ่งห้าห้า ตัวเรือนสีเงินนะคะ ขอบหน้าปัดสีดำ ด้านในหน้าปัดสีดำ ขอบด้านในสีแดงนะคะ ทำมาเพื่อให้เข้ากับสายสีแดงนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ด้านหลังของสายนะคะ จะเป็นบานพับนะคะ แบบสามทบนะคะ เราจะมาพูดถึงวัสดุนะคะ ในส่วนของวัสดุตัวเรือนนะคะ ทั้งสี่รุ่นจะทำมาจาก Stainless Steel นะคะ และในส่วนของฝาหลังนะคะ จะเป็นฝาหลังแบบเกลียวนะคะ เม็ดมะยมนะคะ เป็นเม็ดมะยมแบบขันเกลียว และในส่วนของขอบหน้าปัดนี้นะคะ จะเป็นวัสดุ CARBONOX นะคะ สามารถหมุนได้ แต่หมุนได้ไปในทิศทางเดียวนะคะ แบบนี้นะคะ และในส่วนของกระจกนะคะ จะทำมาจากวัสดุ sapphire นะคะ เรามาดูในส่วนของรูปแบบหน้าปัดนะคะ ซีรีส์นี้จะเป็นรูปแบบของหน้าปัดอนาล็อกนะคะ จะดีไซน์วงด้านในสามวงนะคะ ในส่วนของวงนี้นะคะ จะแสดงสัปดาห์ และในส่วนของวงนี้นะคะ จะแสดงวินาที และในส่วนของวงด้านล่างนี้นะคะ จะแสดงการทดรอบของการจับเวลาค่ะ ในส่วนของเข็มเล็กอันนี้นะคะ ที่ปลายเป็นสีแดง จะเป็นเข็มจับเวลาค่ะ เรามาดูที่ขนาดของหน้าปัดนะคะ ขนาดของตัวเรือนนะคะ หน้าปัดแล้วก็เม็ดมะยมนะคะ รวมกันจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ มิลลิเมตร นะคะ ระบบกลไกของเครื่องนี้นะคะ จะเป็นระบบคอสนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจนาฬิกา Luminox Pacific Diver Chronograph Series สามหนึ่งสี่ศูนย์ วางจำหน่ายแล้วนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 TIMEKEEPER Shop ค่ะ